เอาละครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกว่า วี เอส กับ Zenkai ทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็บอกวิธีรับมือ Zenkai นะครับ ว่าเราจะรับมือมันยังไงนี่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้นะครับว่าตัวละคร Zenkai เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เอาตัวเก่าเนี่ยกลับมาทำใหม่นะครับ โดยจะ Zenkai ได้ก็ต้องมีดาวทั้งหมด เจ็ด ดาวนะครับ จุดที่มันโกงกว่าตัวละครอื่นนะครับ ก็คือเรื่อง stack นะครับ ตัวละคร Zenkai เนี่ยมันคือมันจะเอามาทำใหม่ใช่ไหม แล้วมันก็สามารถอัพ soul ได้อีกนะครับ อีก เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จึงทำให้ค่าสถานะป้องกันเลือดหรือค่าโจมตีเนี่ยมันสูงกว่าตัวละครธรรมดานั่นเองนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือ Unique Ability นะครับ โดยตัวละครในเกม Dragonball Legends เนี่ยจะมี Unique ประมาณ สอง Unique นะครับ แต่ถ้าทำการปลด Zenkai ไปเนี่ยจะมีอีก สอง Unique ก็คือ สี่ Unique นะครับ นั่นก็คือถ้าเราเอาตัวธรรมดาเนี่ยไปเจอตัวใหม่นะครับ ยังไงเราก็เสียเปรียบนะครับทั้งสองด้านเลยนะ แล้วสำหรับตัวใหม่ล่ะที่เข้ามาในเกมนะครับ ในตู้ใหม่ๆหลายๆแหล่นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวละครใหม่เนี่ย stack เริ่มต้นเนี่ยมันดีกว่าตัวละครเก่าค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็ สำหรับ สอง ดาวเนี่ยยังสู้ Zenkai ไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้ราวๆเจ็ดดาวนะครับ ถึง หก ดาวนะ หก ดาว เจ็ด ดาวเนี่ยก็พอชนได้นะครับ แต่ก็ยัง ทำ damage เขาได้น้อยกว่าที่เขาทำ damage กับเรากลับมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับมือ Zenkai ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเรามีตัวละคร Zenkai เหมือนกันนะครับ เราจะได้ กบด้านของ stack แล้วก็ unique ที่น้อยกว่าคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับ อาจจะมีสักหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ดีนะครับ ถามว่าผลกระทบหลักๆนะครับของตัวละคร Zenkai เนี่ยแน่นอนครับมันกระทบผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะมีตัวละครที่น้อยแล้วก็ดาวค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงทำให้ในการหัดลง พี วี พี ครั้งแรกเนี่ยอาจจะแพ้พวกเก่าเกมหรือผู้เล่นเก่านะครับ เพราะว่าเขามีดาวที่เยอะและสามารถปลด Zenkai ได้ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วตัวละครใหม่อย่าง Legend Limited ล่ะ แน่นอนครับทุกคนรู้ว่าตัวละครอย่าง Legend Limited นะครับ มันจะเป็นตัวละครที่ได้ค่อนข้างยากนะครับ กว่าจะได้แต่ละดาวเนาะแถม ตอนนี้เนี่ยมีตัวละคร Zenkai มาด้วยนะทำให้ตัวละครพวกนี้เนี่ยอาจจะสู้ยากมากๆนะครับ ด้วยการที่เปิด drop ยาก แถมดาวหรือ stack น้อยกว่าคู่ต่อสู้นั่นเองนะ นั่นก็ทำให้เบจิโต้บูของเรานะครับตก tier ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เพราะว่าตัวละคร Zenkai หน้าใหม่เนี่ยก็แน่นอนครับขายความสามารถนะก็ออกมาได้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เบจิโต้เนี่ยตกลงมานะครับ อันนี้ก็จะรวมไปถึงเรื่องการเปิดกาชาด้วยนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าเป็นสาย พี วี พี นะครับ ผมคิดว่าการดองเพชรทำ Zenkai คุ้มกว่านะครับ เพราะว่าการทำ Zenkai ก็คือ เจ็ดพัน เม็ดเนี่ยคือได้แน่นอนนะครับ แตกต่างจากการเปิดตัวละครใหม่ๆนะครับ อาจจะเสียไปถึง สองหมื่น สามหมื่น เพชรนะครับ เพื่อเอาตัวละคร หก ดาวนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงนะครับ มันจะค่อนข้างยากกว่าการทำ Zenkai นะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็รสนิยมด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบตัวละครตัวใหม่ๆมากกว่านะครับ ผมก็อาจจะเปิดแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะครับ หรือจะเป็นสายสะสมตัวละครที่ไม่เล่น พี วี พี นะครับ ก็อาจจะทำ Zenkai แค่ ขั้นเดียวเอากรอบแล้วก็ไปเปิดหาตัวละครใหม่ๆ เพื่อเก็บสะสมไว้ก็ได้นะครับ แล้วอย่างสุดท้ายครับก็คือตัวละคร Zenkai ฟรีนะครับ อย่างที่ผมได้ใช้ภายในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นโงกุนเด็กนะครับ แล้วก็ทรังนะครับ Zenkai ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีข่าวมานะว่าจะเป็นโกฮังเขียวตัวนี้นะครับ ที่สามารถทำ Zenkai ตัวต่อไปได้นะครับ โดยไม่เสียเพชรนะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า สอง ตัวละครนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ เพราะว่า unique ของเขาเนี่ยจะเป็นการ buff ให้กับแท็ก Legend Road นะครับ ซึ่งเป็น สอง ตัวละครและ buff ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าได้มาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นการ buff ถึง สาม ตัวนะครับ ให้สลับกันไปสลับกันมานะ ก็ค่อนข้างจะได้ damage ค่าป้องกันอะไรต่างๆ ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ก็สามารถทำเก็บไว้กันได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่เล่นกับแท็ก Legend Road นะครับ อาจจะไปเล่นกับแท็ก Future นะครับไซย่านะครับซุนแฟมิลี่ไฮบริดไซย่าของแต่ละตัวได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันรวมกันและโหดก็จะเป็น สาม ตัวนี้นะครับ ถ้าทำ Zenkai ครบนะ เพราะว่ามันจะได้ Z Ability ของ Zenkai เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับ และอนาคตอาจจะมีทำอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อจะเป็น สี่ ตัวในการสลับเล่นกันได้ไม่ให้ตายตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะแน่นอนครับ Zenkai เนี่ยมันเป็นตัวละครที่รับมือยากอยู่แล้วนะ ถ้าเอาตัวธรรมดาไปรับมือเนี่ยดาวก็ต้องเยอะหน่อยนะครับ ตัวละครต้องถึงหน่อยเป็นตัวใหม่ดาวเยอะเนี่ยก็อาจจะพอสู้ได้นะครับ หรือว่าจะเก่งกว่าด้วยแหละ ถึงให้ตอนนี้เนี่ยผมและผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างลังเลนะครับกับการจะเปิดตัวละครใหม่หรือว่าการทำ Zenkai นะครับ ก็ต้องตอบว่าขึ้นอยู่กับความชอบนะครับหรืออาจจะแบ่งการเปิดเพชรเป็นส่วนๆนะครับกับการทำ Zenkai ส่วนหนึ่งแล้วก็การดองไว้เปิดกาชาอีกส่วนหนึ่งก็ได้นะแต่เกมนี้ค่อนข้างจะหาเพชรยากนะครับเพราะว่าแหล่งหาจริงๆเนี่ยก็มีแค่ พี วี พี นะครับส่วนแหล่งอื่นเนี่ยก็จะแจกเท่ากันหมดนะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้ก็เล่นเกมให้สนุกแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับที่ลง พี วี พี นะครับก็ผมบอกหลายครั้งแล้วนะถ้าเราจะเล่น พี วี พี เนี่ยผมแนะนำให้ทำเป็นแท็กเดียวเลยครับให้เทพๆไปเลยนะสมมติเราจะเล่นไฮบริดไซย่าเนี่ยแล้วก็ไฮบริดไซย่าไปลงทุกตู้ลงทุกเพชรนะครับไม่ควรไปทำตู้อื่นหรือลังเลไปทำตู้อื่นนะครับเพื่อจะทำให้ทีมไฮบริดไซย่าที่เราชอบเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดที่เรามีนะถ้าเราไปเปิดตู้อื่นเนี่ยมันจะเหมือนกับ เสียเพชรไปทางอื่นแล้วเราก็แบ่งแชร์ความสามารถความแรงของตัวละครให้ตัวอื่นนะครับเพราะว่าเราไปเสียการเปิดเพชรกับตัวอื่นนั่นเองนะอย่างน้อยการเปิดเพิ่มดาวก็สามารถบวก stat ต่างๆ status ต่างๆให้กับตัวละครได้มากมากอยู่พอสมควรนะครับถ้าเราได้หลายดาวนะ แล้วก็ Zenkai เนี่ยตัวละครในเกมเนี่ยยังไงเกมนี้ก็ต้องทำออกมาทุก patch นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบเรื่องการจัดทีมนะครับยังไงทีมที่คุณชอบเนี่ยมันต้องมี Zenkai แน่ๆนะครับ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้นั่นเองนะครับอย่างฟิวชั่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ออกมานะครับแต่ผมว่าถ้าออกมาก็น่าจะแข็งแกร่งสุดๆเหมือนกันนะครับ สรุปนะครับวิธีการรับมือ Zenkai ที่ดีที่สุดนะครับก็คือการมีตัวละคร Zenkai ด้วยกันเองนะครับหรือว่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือตัวละครที่ดาวค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อจะทนไม้ทนมือของคู่ต่อสู้ได้นะครับแล้วก็ทำ damage กับคู่ต่อสู้ได้เยอะขึ้นนะครับแต่ในกรณีที่ไม่ใช่ตัวละคร Zenkai ก็ควรจะเป็นตัวละครค่อนข้างใหม่หน่อยนะเพื่อจะมีความสามารถแล้วก็ stack เริ่มต้นสูงมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย
思いっきり行くぞ。
交代です。
よし、いい修行になったな。
เริ่มมาก็เจอ Zenkai เลยนะกำลังตามหาอยู่เลยว่าจะทำคลิปพูดถึงการทำ Zenkai พอดีนะครับก็เจอเป็นสาม Zenkai สามประสานนะ โอเคทีมที่เราใช้ก็เป็นสายฟรีนะครับจาก Legend Road นะครับเป็นตัวละคร Zenkai สองตัวแล้วก็ยังไม่ Zenkai อีกหนึ่งตัวนะแต่ได้ข่าวว่าจะ Zenkai ในไม่ช้านี้นะ หลบครับ เปลี่ยนทั้งบัสอาร์ตครับ วันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะไม่มีคลิปจะลงนะครับก็เลยหาทีมฟรีแล้วกันเอามาลงเล่นในช่วงที่ Zenkai ระบาดขนาดนี้นะแต่ว่าอัดมา สองสาม คลิปก็ยังไม่เจอนะครับเพิ่งมาเจอคลิปนี้แหละก็เลยหามาลงกันฮึบ ฮึบ โอเคโดนครับ <laughs> เขากระดึบหยุดกระดึบได้ไง สไตล์มา คูแรงมากโอเคเปลี่ยนเป็นโงเด็ก จังหวะนี้โงเด็กไม่น่าตายครับโกฮังน่าจะเหลืออีกประมาณสองการ์ด สไตล์หนึ่ง อ้าวไลซิ่งรัดเลยนะ ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าผมมีสองชีวิตไง แล้วถ้าเดาได้ก็คุ้มกว่าครับ แต่ว่าเดาไม่ถูกนะครับไม่เป็นไรครับ โอ้โหเกมแรกก็อาจจะแพ้ได้นะทุกคน แพ้ก็ลบออกไง <laughs> ไล่กระแทกไป เปลี่ยนทั้งโดนตอกมาก่อน อาร์ต หลบไปครับ เราค่อนข้างจะ damage น้อยกว่าฝั่งนู้นนะแล้วเขาก็มีตัวละครสองชีวิตด้วยนะค่อนข้างจะเสียเวลาในการฆ่านะครับ โอ้เปลี่ยนซูเปอร์เซียสี่จังหวะนี้เอ้ยซูเปอร์เซียสามฮัลโหลซูเปอร์เซียสี่มายังไงอือ ฮึบ กด หลบไปครับกดการ์ดเขียวของโกฮังตัวนี้จะเป็นการ buff damage ให้เพื่อนหรือเปล่าแล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อนร่วมทีมสามวินะ โอเคครับ สไตล์ไปอ้าวเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ ดึงเวลาน่าจะพอดีนะกับทรังนะครับเพราะว่าโงกุลมีจั่วไวหนึ่งเลเวลครับเรียบร้อยจังหวะนี้ตัด ไฟไปก่อน ฮึบโอเค แต่ถ้าเขาเดาถูกนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เลือกเป็นบัสอาร์ตแล้วกัน ทุบไป ขอให้ตายครับถ้าตายเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย โอเคครับ <laughs> ถือว่าเปลี่ยน cover พลาดนะฝั่งนู้นนะ น่าจะรู้ว่าเรามี Rising Rush นะแต่ว่าน่าจะคิดไม่ทัน <laughs> โอเคซุปเปอร์เซียสามที่เลือดไม่เต็มนะครับเรียบร้อยครับลาก่อน อืม easy เลยเกมแรกนี่ไงวิธีรับมือ Zenkai เหรออยากรู้ใช่ไหมเอา Zenkai ไปสู้ไงทุกคน <laughs> ปึ๊บหลบสวยสไตล์ไปครับ นี่ไง เอาซ้ำไปอีก โอเค เสียเวลาครับชีวิตที่สองมันอีกยาวไกลหลบไป สไตล์ครับ อือต่อยอกๆโอเคเกมแรก จี จี ไป
この勝負、オラの勝ちだ。
โอเคและนี่ก็เป็นคลิปเหลือคลิปสุดท้ายของผมนะครับที่ไม่ได้กะจะเอาไปใส่ในช่วงพูดนะแต่ว่ามันเป็นทีมธรรมดานะครับก็เลยไม่ได้พูดเอามาใส่เอาไว้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันนะเพื่อให้คลิปมันเกินสิบนาทีนะครับ <laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับแล้วก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาได้นะครับอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมหรืออะไรต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย
僕はこれからだ。
僕はもっと強くならないといけないんだ。